ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีอยุธยาครับที่สถานีอยุธยา ผู้โดยสารที่จะลงสถานีอยุธยานะครับโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วน ขบวนรถที่จอดเทียบให้ชานชาลาที่สามและนอกทางสถานีนะครับเป็นขบวนรถ โดยอิสระเต้เส้นสายตะวันออกเฉียงเหนือที่เจ็ดหนึ่ง เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีอุบลราชธานีครับ และขบวนนี้นะครับ ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วจึงจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบ้านภาชีสระบุรีชุมทางแก่งคอยเป็นสถานีต่อไปครับ
เพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้น ไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับของมีค่าระหว่างการเดินทาง หากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นโปรดแจ้งตำรวจรถไฟหรือพนักงานรถไฟทันที ขอบคุณค่ะ
ผู้โดยสารลงเยอะนะครับ
For your safety,
นักท่องเที่ยว
do not wear valuable items while traveling.
มาลงอยุธยานะครับ
If necessary, keep them completely out of sight.
ขบวน ที่เจ็ด สิบเอ็ดนะครับ
In case of unexpected circumstances at the station or on board, please contact railway police or coach attendant immediately.
กรุงเทพอภิวัฒน์ อุบลราชธานี นะครับเข้าสถานี อยุธยา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ
Thank you.
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะ ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้
ได้ดีเซลรางนะครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
For your own safety, do not lean or put any part of your body outside the train during boarding.
ขบวนที่เจ็ดสิบเอ็ด
Thank you.
ออกอยุธยาแล้วนะครับ โอ้โหผู้โดยสารเต็มนะครับ สายอุบลนี่เต็มนะครับได้วันนี้ได้รถแอร์หนึ่งคันนะครับอสมกสองหนึ่งหนึ่งสองนะครับ อ่า สถานีต่อไป ชุมทางบ้านภาชีนะครับ